เราก็มาอยู่ที่เรือไต่นิดนะครับ โอ
เป็นป้ลาทูมัน
อ่านี่นี่นี่ก็ได้ครับนี่ก็ได้ อ่าฮะ
นี่
เราก็มาอยู่ที่เรือไต่นิดนะครับ ฟังเสียงก็รู้ว่าได้อารมณ์ขนาดไหน
นี่เอาคัน คันอะไรเอ่ย ดา
โอตูโอตู
ดาโก้
ดาโกสรัก
เออ โอทูพัทนะครับ
ครับ
ตัวนี้เวทสามขีด
ปลายปลายจะหักแล้วปลายจะหัก
สามขีดแปด เดี๋ยวสกสกป้ายเหยื่อก่อน
นี่ทำมันด้วยการนะที่นี้เราอยู่ อันนี้คือชื่อชื่อคันอะไรนะ
คาลิสโต
คาลิสโต กับลอก แอนติก้า ของลุงโอ
ดีอ่ะ
กินแล้วเหรอเขย่าหน่อยดิ
มันไม่ลงอ่ะ
ครับ
อาติกเป็นไงครับอาติก โหนี่ action คันดาโก้ดาโก้
ยังยังไม่โดนครับยังไม่โดนครับ
เอายากเหรอ
ขยับครับ โดนอยู่กลางน้ำดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง แล้ว กินแล้วเนี่ยกินแล้วนี่ก็กินแล้ว ปั่นขึ้นมาช้าๆให้ฝูงมันวิ่งตามมา ได้เสียงครับเสียง
เอ้ากินแล้ว หลุดหลุดหลุด
นั่นไง นั่นไง
โอ้ อ้าวนี่นี่นี่ก็ได้ครับนี่ก็ได้ ฮ่าฮ่า นี่เรา
นี่ นี่ตกซาบิกิหาลูกปลาครับโดนช่อนนะครับผิดคิว ช่อนขึ้นมาซาบิกิ หวานหน่อยครับหวานหน่อย อ่ามาแล้ว <laughs> ของซาบิกิของซาบิกิ popper แล้ว ของซาบิกิ popper แล้ว หวานไว้นั่นแหละหวานไว้ มันพึ่งขาดเลยเอาใช้นิ้วเลียสปูนเอาครับ เออ
นอนเลย
ปล่อยไหลไปเลยไม่เป็นไรครับอย่าให้มันอย่าให้มันเพราะว่าสายมันเล็กมาก
เออ
มันกระเด็น
นั่นแหละมันวนไปวนมาอย่างนี้แหละ ไม่ออก Power Max แต่ซาบิกิแล้วมันสายเล็กนะครับ ผิดคิว มาแล้ว ค่อยๆเย็นๆ โอเค ช่อนทะเลหนึ่งตัว
ไม่โดนอีกเหรอ
โดนแล้ว
นี่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
มันโดนน้อยตัวเลย
โอ้ย
โอ้โห ตัวเกี่ยวคู่
นี่ปลาเยอะไม่เยอะดูแล้วกันเกี่ยวท้องเกี่ยวหลังอะไร
โอทูพัทนะครับ สามขีดแปด ไมโคร
ย่างเลยย่าง
ไมโครจิกเลยครับเนี่ย
อ้าว
ต้องตกปลาแล้วเลย ไอเป้มันกดได้
กองมันอยู่ตรงท้องเรือเลยไหมเนี่ย
นิวบิ๊กจี
อาจิอาจิ
ลอก ลอกแอตทิล่าฮะ
โอทูพัทนะครับ
สลัดเอาดูนี่ก่อนครับปลาเหลืองปลากับข้าว
ลอก ลอกเป็นบับเบิ้ลบีนะครับตัวนี้ อันนี้
โอทูนี่เวทเท่าไหร่ครับ
ใช้เหยื่อเหยื่อจิกเหยื่อจิกสี่สิบกรัมนะครับ โดน
โอ้โห
โดนน้องเหลืองขึ้นมา
ถนัดเลยอย่างเงี้ย
น้องเหลืองนะครับ อันดามันเขาเรียกเหลืองอินเดีย
เหลืองอินเดีย
อยู่ฝั่งอ่าวไทยกะลีซี เหลืองว่าสะพานอ๋ออันนี้เหลืองว่าสะพานนะครับ
อ๋อเหลืองบ้านเหลืองบ้านพาน ไอปลาบุฟเฟ่ต์ไป ปล่อยไว้เท่าไหร่ครับตายตัวนี้
ปล่อยให้สองตันกว่า
สองพัน
ค่าคันนะค่าค่าคันนะ ผมใช้มาชั่วโมงครับ วันนี้วันนี้วันเสาร์ปลาซิงนะครับ ปลาเอาปลาสองตันกว่า
อันนี้อันนี้เด็ดดีเจจิกกี่กรัมเนี่ย
สี่สิบกรัมครับผม
นี่เราก็หวานอาหารให้ดูแล้วเขาก็
เอา อันนี้มันไม่ใช่คันจิกนะครับอ่าเป็นเนี่ยเป็นคันตีปลอม คันตีปลอมเวทแปดสิบหกแต่แต่ผมลองมาใส่ดีดจิกดู
บิ๊กจีนิวบิ๊กจีสองท่อนเหมือนกันนิวบิ๊กจี
เด้งนี่ก็เด้ง
อืม
ตัวมันดีนะ
ตัวอ้วนดิ
ลุงก็เนี่ยพาลูกค้ามาให้อาหาร
อ๋อปลาเลี้ยงเขาปลาเลี้ยงเขา
ช่วงที่ลมแรงๆนี่สองสามวันนี้มากองนี่อย่างเดียวเลยนะ
เวลาเวลาเขาให้อาหารก็ต้องบอกว่าอ้วก กินข้าวอ้วก อุ้ยอุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดตะคริวกินแขนเลยเหรอ
ไม่โดนเบ็ด กัดตึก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 นะ เออปลาเก๋าโผล่แล้ว
โอ้ยไม่น่าบอกตะคริวกินแขนอ่ะ ได้ปลาเก๋าเอง
โคตรเจี๊ยะ
อันนี้เป็น
จริงตัวจริงนะฮะ
ดาโก้เวทสามถึงแปดป่ะ
ใช่พี่อันนี้สามถึงแปด ตัวนี้สองท่อน ใส่คู่กับรอกได้ว่านิวฟัตไฟนะครับเบอร์สองตัน ตกในพื้นที่ สิบกรัม มาแล้วครับ กรัมนะครับ ตกด้วยคันโอทูพัทดาโก้เวสามถึงแปด อุ้ยตัวนี้สวยครับสวยมาเลยครับ
ว้าว
โอ้โหดูสี
เก๋าเก๋าใส่บัวเก๋าใส่บัว
สีมันสวยมากเลย หางมันฟ้าๆอะไรอย่างกับประกัด
อืมประกัดเลย หรือว่าหรือว่าตัวนี้เขาโอ้นี่สงสัยนี่เขาเป็นญาติกันแน่เลยเวทที่ตกปลาเนี่ย
อืม นะครับผม
เฮ้ยไปคันจะหักไปคันจะหัก
ไป สามถึงแปด
เปิดเปิดไอ้นี่หน่อยดิเปิดน้ำนอก
อืมเรามาปล่อยเล่นมาอีกแล้วนะครับ
บิ๊กจีครับบิ๊กจี
อันนี้บิ๊กจี นิวบิ๊กจี วันนี้เอามา เทสสองตัวนะครับแต่ว่าหลายเวทเลยอุ้ยปลาพวงทริปนี้เราจะตกกันแบบชิวๆครับไม่เน้น ใหญ่อะไรมากมายนะเข้ากองหินตกอ่าปลากับข้าวกันนะครับ
เน้นปลาจานเน้นปลาถ้วย
<laughs>
ถ้วยน้ำพริก
ปลาทงปลาทู ปลาแมว <laughs>
แสดงแสดง อะไรอะไร
เขาใช้อะไรทำเบรก
ใช่นี่ไง มีบาดแผล
เอาอินทรีกัด อินทรีกัดเลย
เอาร้อยเลยร้อยสายเลยงั้นน่ะ
ฟันใหญ่ด้วย
เข้ามาปั๊บกัดปุ้งเลย
ต้อนต้อนปลาอยู่ตลอดเวลา
มันกลัวเรือ
มันรอมันรอเวลาหรือว่าไงอ่ะ
ใช่ดำเลือดเลย
โหขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
เอออย่างกับกระสูบยักษ์ เออปลาหลักแก๊สเลยอ่ะ เอ็ม โอ เอฟ ทำงานแล้วครับโอ้โห
สวิงสวิง
เอ็ม โอ เอฟ
ขอต้องขอ
ตะขอแต่นี้ตะขอ
ไม่รู้ว่าสากหรือยิงซีครับ
ไม่ว่างไม่ว่าง
มาแล้วยาวๆครับยาวๆ
ต้องสากมั้ง
อินตีอินตี
เอาสิแล้วโอ้โหเปิดเบรกให้วิ่งเลย
อุ้ยตีตัวเบลเลอร์เลยไม่ซีก็สากละเห็นเลยเมื่อกี้
แปดโลกว่ายิงด้วย
สองโล
โอ้โห
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาสั่ง
ปลาข้างล่างมีสัง
จะได้ปลาไหมเนี่ยวันนี้ เล่นจริงๆเลย
โอ้ที่มันกัดตัวนี้นี่เอง
แต่ว่ากัด Air Ox เอ็ม โอ เอฟ นะจะบอกให้
ไอออฟเหรอ ตายแล้ว
ที่ผมพยายามลากมาโอ
เอาแต่นิด
ที่มันกัด hardcore ด้วยนะ
อยู่ทั้งวันน่ะ
มันมันกัด hardcore แล้วมันหลุดไง
เออ
ฟันฟันน่าดู
แต่ว่ามันน่าจะเป็นไอ้ปลาโอไงอีกตัวประกัดของพี่หนุ่มเนี่ยไม่ไม่ซีก็สากอ่ะเนี่ยยาวๆอยู่
ครับอินซีครับใหญ่ด้วย
ซีฮะ
มังหลังนู่นมัง
เกี่ยวหลุดตักทีไหม
ฮะ
<laughs> โอ้ยตัวใหญ่เนี่ย
เหน่งว่าอะไรนะ
เห็นครับ
มันพูดเล่นๆอย่างนั้นแหละแต่มันเกี่ยวหลุดจริงนะพี่หนุ่ม
เออเห็นไหมลูกถ่ายลงไปในน้ำมาลูกเออก้มใกล้ๆประมาณนั้น
เอาวันนี้เกี่ยวไหม
อ่าไง
ตีแค่ไหนเกี่ยวแค่ไหน
ไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวปลานิ่ง เย้ L A off
แอร์ออฟ เอ็ม โอ เอฟ สองไม้รู้เรื่องเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
สวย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 
อันหนึ่ง
สุดสุดสุด เบอร์เบอร์ gripper อยู่นะ
ยกยก
นี่เลย โอ้โห
นี่ครับคนไทย
ได้งานได้งาน
ได้เรื่องเลยได้เรื่องเลย
อ่าดูถ่ายรูปถ่ายรูป
คันครับ
น่าเชื่อนะครับจะกลับบ้านอยู่แล้ว
อืม เฮ้ย
ยกขึ้นยกขึ้น
ฝีมือนะไม่พูด อืมอะไรวะเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ